สวัสดีครับพี่น้อง ชีวิตสวัสดีครับวันนี้มาพ้อกับช่องบ่าวอุบล Channel คือเก่าครับ มื้อนี้ พามาชม เก็บบัก ฟักทอง ยายนกครับ เก็บขายแล้วครับ รุ่น ตัดยอดครับ มีแต่หน่วย จัมโบ้จัมโบ้ครับหน่วย ใหญ่ครับ บ่มีขี้มีตดเลยครับนี่ มีแต่หัวอ่อยต่อย มื้อนี้ ซื้อจักบาทครับ ป้าแหวง
บ่จักครับบ่จักเลยครับบ่จัก
ฮะ อย่ามีปัญหากันเด้อ
<laughs> บ่จักครับบ่จักผมบ่จักครับ
ฮะ
ราคาบ่นิ่งครับบ่ยักเลยมื้อนี้ครับ
บ่ โอ้ยบัดมาซื้อของเจ้าของล่ะซื้อแพง
<laughs> บ่ครับบ่ครับ
ซื้อของหมู่น่ะซื้อถูก
10 บาท
ฮะ
10 บาทครับ
บ่ จับจักบาทจับจักโลล่ะ
จับสี่จับสี่
บ่คือบ่จับสามโลด
ครับ ผมบอกเวลาจับสาม
มันบ่มีดอก เดี๋ยวมีปัญหากันนะจับสี่จับห้านี่
ครับครับ นี่แหละมีปัญหากันเนาะ
ไอ้ ราคาเอาคือเน่าล่ะ ราคาบ่อยู่ตัวบ่ มื้อนี้บ่แม่น12 บาทบ่
บาทนะครับถึงบ่
ฮะ ฮะ
บ่ถึงหรอกครับ
ว่าอยู่ทางพุ่น12 บาทเด้
11 บาท
โอ้ยเฒ่าแก่นี่ซื้อบ่เม็บเว้ย มีแต่ลูกบักใหญ่ครับนี่8 ถึง 10 โลครับ
10 โล
10 โลได้ครับหน่วยละ100นะเบา
โลละ100 10 โลบ่
นี่ก็สิได้วะนี่
ฮะ
4นี่
บ่ได้หรอกบ่ถึงบ่ถึงบ่ถึงบ่
ฮะ บ่ถึงบ่นี่ ทราบว่าบ่ถึง4แท้
3 ตัวนี่ นี่หน่วย4 โลตาย4 โลไปหา5 โล
อีมีต้นบ่นี่
นี่4 โลมันสิ4 โล
สีสวย
เออ
พี่น้อง
สีสวยงาม
อยู่ จังหวัด ใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับเด้อทางคนราคาเป็นจั่งใดครับ
เหล่า
ราคาจักบาทครับ มาเว้าสู่กันฟังหน่อยครับ ทางพี่12 บาทครับ จับ4ครับจับ4 โลครับ วันนี้วันที่ 31 มกราคม 2568 ครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับ
โอ้ปวดท้องได้บ่ เอาได้ เอาไปเอาพวกออกไปเลย
สองไห้บ่เดี๋ยวนี้
เออ
เอาอีกครั้งหนึ่งบอก
เอออีกสองแค่สองนั่นน่ะ
สองไห้บ่
ให้เดียวให้เดียว
ให้บ่เก็บบ่เนี่ย
อ๋อ
เอาให้ลูกพี่หมุนก่อน
เออ เอา
เสียพี่คันเบิ่งแล้วก็ให้ราคาชัดเจนเด้อ รับชมคลิปนี่ก็ ให้ราคาชัดเจนแน่อย่าให้ลูกสวนผิดกันหลาย มีปัญหากันเห็นบ่ เดี๋ยวก็ซื้อ10 บาทซื้อ11 บาทเด้ ผู้ขายก่อนก็จม
โอ้น่าเกลียด
เอากองหนึ่งเอาก็เนาะ ก็
เดี๋ยว
นักบ่
เอาอย่าง
ฮะ
เอา
นักบ่ บ่นักได้มันหน่วยใหญ่เนาะ ใส่ปุ๋ยยาขี้แตกขี้แตน อัดฉีดขนาดได้เลย ได้หลายปานใดก็ของเจ้า ของเจ้าได้หลายปานใด
9 ตัน
หัวมันบ่
รวมเบิด
หัวมันหลายปานใด
หัวมันบน6-7 ตัน
บ่โอ้หัวได้7 ตัน เฮ็ดป๋องหนึ่งบ่
ตรงนี้
ได้หลายดิ ถือไว้หลายอยู่
คันบ่เน่าก็ถึง10น่ะม่วนเน่าก็สิ500โล
เออ ถือว่าตัดถิ่มไป เฮ็ดป๋องเดียวก็ได้ครับ10 ตัน
ที่เราบ่ได้10 ตันเด้ของ
ถ้าราคาดีก็ บ่ต้องเฮ็ดหลายครับเฮ็ดได้น้อยก็ได้เงินแสนครับ
แต่ราคาบ่ดี
ถ้าราคาบ่ดีก็ราคาปุ๋ยก็ยาก
ราคาดีก็ถึงป๋องละ 20,000 แล้วคือปี ป๋องละ 20,000 สามป๋องแล้วจะเงิน6-5-6 หมื่น
มีแต่หน่วยบิ๊กๆครับพี่น้อง
เอาบอก
เอาเบิดอยู่
บ่ ยางไปล่ะ
ได้แล้วครับไปเป็นเจ้า
ไปบ่
มันต่ำมันโต เที่ยวเขาบ่
<laughs>
พิกัดอยู่ บ้านโนนยานางครับ ตำบลหนองโมฮี อำเภอพิบูลมังสาหารครับ FC เข้ามารับชมช่องนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับเด้ออยู่ ทางไหนราคาดีครับฟักทองครับ มีแต่ลูก บิ๊กๆครับ ได้ที่นะครับเป็นแก่ได้ที่นะครับ พามาชม สวนฟักทองของ ยายนกครับ บ่ต้องปลูกหลายครับพี่น้องมัน ยากครับ ปลูกป๋องเดียว ก็พอครับ ถ้าเฮ็ดได้เงินแสนครับป๋องเดียวนี่เงินแสนครับ ก็คือปีนี้ราคา 10 บาท 11 บาทครับ 12 บาทก็มีครับ
นะก๋วยเตี๋ยวก่อนที่หลังมันบุญ ขาจะตัดน้ำมัน ขาบนยาวคือเราที่หลัง
แล้วมัน
ตะวัด ที่จะได้
เขาคือที่โต
ไอ้สั่งให้เบิ่งจักหน่วยนะป้าแหวง
ครับผม
เออบักใหญ่มันเป็นไดเนี่ยได้พอ10โลอยู่บ่ นี่นี่นี่
มันบ่ใหญ่นะครับ
หึ เอ้อบ่ใหญ่ซ้ำนั่นก็สุดยอดแล้วล่ะเอาเบิ่งนั่น เดี๋ยวหน่วยใหญ่หลายอายเขา
เอา ใส่เยอะนี่
นี่เอาเทืองอยู่เทืองอยู่
เอา 12 โลครึ่งครับ ปึ๊บพอดีเลยครับ
12 โล
แม่นผักเนาะ
ครับ ได้12 โล120ครับ หน่วยละ120
หักขาขวนนี่บอกเขาหักขาขวน
<coughs> หักค่าขวดไปอีก <laughs> โอ้ยมันเกินไปเด้มันเกินไป 3-4 ขีดเลย
หักขา
<laughs> เถ้าแก่พี่
เอาไปคัดออก
เถ้าแก่พี่อยู่ไส คันได้เบิ่งเด้อก็
สี่
คอมเมนต์มาเบิ่งนี้เด้อครับเด้อ
5 โล
ซื้อฟักทองนี่ให้ลูกสวนผิดกันได้
หายได้
ให้มันคือกันแน่ พี่นาเนี่ยบ่มีได้ลูกสวนนี่มีแต่ตัวไผตัวมันเด้
โอ้ยส่งก็ได้ โอ้ยขวนอันตรายได้ยินขวน บ่สีทาง
นี่เนาะนี่เนาะแม่นบ่บ่คั่น
ฮะ
นี่เนาะ
แม่นแม่น
ถ้าพี่น้องมาชมบักอื้อใหญ่ครับ น้ำหนัก12 กิโลครับนี่10,000ครับ หน่วยละหมื่น ไผเฮ็ดแล้วหน่วยบ่ใหญ่น่ะมาเอาสูตรนำเพิ่นเด้อ ใส่ปุ๋ยหลายๆเพิ่นว่า นี่ก็ใส่เมื่อวานนี่ก็ใส่เด้นี่มื้อนี้เก็บขึ้นน้ำหนักมา
มันคู่ว่าเพิ่นบอกน้องคู่
มันต้องคู่
เบาบางเลยเนาะ
มันต้องคู่นี่บ่มี
บ่มีแล้วเบาบางคนอยู่ว่าเข้ามาอัน
มีของอีลุงนะเขามาเอาแล้ว
มาตะเกียงกับหมู่ขาไปละ เกียงเราปลูกเด้
เฮ็ดข้าวโพด
มันบ่ายเบิด
เพิ่นเฮ็ดข้าวโพด
มันก็โพดแท้
เพิ่นมันกูดนะเพิ่นได้เซาปลูก เพิ่นได้มาปลูกข้าวโพด
เห็นแบบมันข่อยปีนี่
ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องบ่าวอุบลคนหนองคู Channel ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวอุบลคนหนองคูด้วยนะครับเด้อ ช่องน้อยๆครับบ่มีคนรู้จักซ้ำดอกครับ
ยิงซูซีก็ได้ตัวนี้บ่ถึงมือตัวนี้10 โลกว่านี่ที่
มันบ่ใหญ่เท่าตัวนั้น คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ